สวัสดีครับพบกับผมนะครับเอิร์ธจาก Top Car นะครับและวันนี้ครับมีรถ SUV ที่เป็นเครื่อง performance มาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือ BMW X5M นะครับซึ่งเป็น M นี่หมายถึงว่า M Power นะครับคันนี้นะครับ500 กว่าแรงม้าเลยครับ พิเศษยังไงเดี๋ยวพามาดูกันทีละจุดดีกว่านะครับผมมาดูจากล้อก่อนเลย เห็นดูจากคร่าวๆนะครับ ความจริงแล้วเป็นล้อ 21 นิ้วนะครับ ปกติ X5M ตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นล้อ 20 นิ้ว คันนี้จะเป็น 21 นิ้วนะครับผมและตัวเบรกนะครับปั๊มเดียวกันแต่จานไม่เหมือนกันนะครับ แตกต่างจากของ F10 ตัว M5 นะครับผมนั่นก็คือความหนา จะมากกว่า 10 มิลนะครับผมสำหรับตัวนี้เลย และด้วยสีนะครับ สีนี้พิเศษเลยครับ เป็นสี Donington Grey นะครับคันนี้ไม่ใช่สีบรอนซ์หรือเทาปกตินะครับ คือออกแดดหรืออยู่ในร่มเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 สีเลยครับโอ้โหดู shape สวยมากกันชนหน้านะครับ ก็จะแตกต่างกันออกไประหว่างตัว BMW X5 ตัวปกติกับ X5M นะครับผมเห็นไหมฮะจะต่างเลยและมาถึงในช่วงด้านข้าง บังโคลนข้างเลยครับ มีสัญลักษณ์ชัดเจนครับ X5M นะครับผม M ในที่นี้ไม่ใช่ชุดแต่ง M Sport นะครับคือ M Power นั่นเองครับและมาจนถึงกระจกมองข้างเห็นไหมครับ กระจกมองข้างนี่จะเป็นเขี้ยวแบบนี้เลยครับ ทั้งสองฝั่งนะครับของเดิมโรงงานเลยครับ เห็นไหมฮะสวยงามมากๆเลยของเดิมเนี่ย มาชมภายในให้ดูก่อน โอ้โห ภายในใหม่มากๆ ใหม่มากจริงๆ ดูครับภายในนะครับ เห็นจากตัวเบาะนะครับ เบาะเป็นตัว Sport Package นะครับ ไม่ใช่ตัวธรรมดาเลย เพราะว่าเบาะเนี่ยต้องเสีย option เพิ่มอีกนะครับสำหรับตัวเบาะนี้ และเห็นไหมฮะข้างประตู ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ อันนี้เปิดฝาท้ายนะครับ และลำโพงนะครับ ของเดิมเป็น Harman Kardon นะครับ ได้ทำการเพิ่ม Option เป็น B&O นะครับ Bang & Olufsen นะครับผม เพจข้างประตูเห็นไหมฮะ X5M นะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆ คันนี้ มาข้างในดีกว่า ขออนุญาตนะครับ เป็น สตาร์ทที่แบบดังมาก Option เยอะมากๆ จะอธิบายคร่าวๆดีกว่าครับ พวงมาลัยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็น Winter Package ด้วยนะครับผม พวงมาลัยเป็น multifunction ครบนะครับ พร้อม Paddle Shift นะครับ นี่ครับ ปุ่ม M1 M2 นะครับ เคยรีวิวไปแล้วในตัว F80 นะครับ และมี Option อะไรบ้าง Winter Package เนี่ยครับ พวงมาลัยก็จะปรับอุ่นได้ด้วยนะครับ โอ้โห เยอะมากจริงๆ นี่ก็ Ambient Light รอบคันเลย และดูครับ เรือนไมล์ตรงนี้นะครับก็เป็น lane change นะครับ Option lane change เบาะอุ่นเบาะเย็นมีหมดนะครับเบาะอุ่นเบาะเย็นนี่ทั้งหมด4ตัวนะครับไม่ใช่แค่2ตัวนะครับนี่เลยเห็นไหมฮะเบาะเย็นตรงนี้ก็เป็นเบาะอุ่น ทั้งหมด4ที่นั่งเลยนะครับไม่ใช่แค่ผู้โดยสารคู่หน้านะแล้วแอร์ก็ยังเป็น4โซนอีกด้วยครับ โอ้โหเลขไมล์นะครับดูก่อนเลย 90,000 กิโลเมตรนะครับ โอ้โหคันนี้ Option เต็มมากๆและดูหลังคาก่อนครับหลังคาเนี่ย ปกติเป็นซันรูฟทั่วไปนะครับคันนี้สั่ง Option เพิ่มเหมือนเดิมเลยครับเป็น panoramic glass roof นะครับและแถมด้วยผ้า Alcantara ด้วยครับโห เยอะมากจริงดู ใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาเลย เนี่ยด้วยเบาะก็แบบโหเท่แล้วอะจริงๆเท่มากๆเลยครับแล้ว ดูตัวเบาะครับเป็น bucket seat นะครับ Option นี้ไม่ได้อยู่ในตัว X5M ธรรมดานะครับต้องเพิ่มเงินเท่านั้นเลยครับ โอ้และปุ่มเต็มไปหมดเดี๋ยวมาอธิบายอีกทีนะครับ มาดูด้านหลังกันดีกว่าเหมือน X5 หรือเปล่า X5 ตัวปกติที่ขายในบ้านเราเป็นไงครับนี่เห็นไหมครับสีนี้ไม่มีแน่นอนนะครับเบาะหนัง Nappa ทั้งคัน ดูครับ trim ข้างก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยเป็น Option เดิมจากโรงงานนะครับ ดู โอ้โหสวยงามมากครับเห็นเบาะด้านหน้าใช่ไหมเป็น bucket seat แบบนี้เลยครับเดิมๆนะครับไม่ใช่แบบว่าซื้อมาเปลี่ยนแยกนะครับและเบาะนะครับแอร์ก็เป็นแอร์4โซนมีปรับทั้งความเย็น เบาะอุ่นด้วย เบาะนี่คือแบบเป็น Winter Package เลยครับผมคือเบาะเต็มทุกอย่างเต็มหมด เยอะมากๆเลยทีเดียวและคันนี้นะครับเป็น Connected Drive นะครับหมายความว่าเราสามารถสั่งงานผ่านมือถือได้เช่น สตาร์ทรถก่อน เปิดแอร์ก่อนทุกอย่างนะครับสั่งผ่านมือถือได้เลยคือตัวปกติไม่สามารถทำได้นะครับคือคันนี้ Option เต็มมากๆขาดอยู่แค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเองและดูในส่วนของห้องด้านหลังนะครับเหมือนกันกับตัว X5 ธรรมดาทั่วไปเลยครับ ดู กว้างขวางมากๆพับเบาะได้ด้วยโอ้โห คันนี้เกือบ600แรงม้าเลยครับเดิมๆและที่สำคัญนะครับสำหรับคันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกัน นะครับผม และดูครับกันชนท้ายนะครับไม่เหมือนกันกับตัว X5 ธรรมดานะครับเห็นไหมครับนี่ปลายท่อก็ไม่เหมือนกันถ้าตัว X5 ปกติที่ผมรีวิวไปตัว 40e นะครับก็จะเป็นปลายท่อคล้ายๆใบไม้นะครับและนี่ เดิมๆเลยเดี๋ยวผมมาเร่งให้ฟังดีกว่าว่าเป็นยังไงกันนะครับอันนี้ท่อเดิมนะครับจากโรงงานเลย เป็นยังไงบ้างครับกับเสียงท่อของคันนี้และเดี๋ยวพามาชมด้านหน้าเครื่องกันดีกว่านะครับ คันนี้นี่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ มา โอ้โหดูครับ เห็นไหมฮะ ปุ่มพลังนะครับเป็น8สูบวางเรียงนะครับ สำหรับ X5M คันนี้ย้ายมาครบจบสมบูรณ์แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้โอ้โห เนียนมากๆและน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายผ้าเบรกนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนไป 35,000 เปลี่ยนตัวแบบผ้าเบรก M แท้ๆจากเมืองนอกเลยครับสั่งเบิกนอกมาเลยฟิล์มก็เพิ่งติดนะครับของ Solar Guard เป็น LX รอบคันเลยครับสำหรับคันนี้โห Option นี่ มีเยอะมากจริงๆไม่ว่าจะเป็น lane change Apple CarPlay เดิมจากตัวรถนะครับเดิมๆเลยไม่ใช่ว่าติดแยกเพิ่มเติมภายหลังนะครับโอ้เยอะมากสำหรับ X5M คันนี้โอเคครับมาสรุปอีกครั้งนะครับคันนี้นะครับ X5M Power คันนี้เป็นปีตัวสุดท้ายนะครับหน้าจอสามารถทัชสกรีนได้ด้วยนะครับโห Option เยอะมากๆคือเรียกว่าขาดแค่ไม่กี่อย่างเลย ไม่ว่าจะลำโพง B&O เบาะก็เป็นเบาะ Bucket Seat ตัวสปอร์ตที่สั่งเพิ่ม Winter Package ลำโพง B&O โอ้โหเยอะมากคันนี้ย้ายครบจบสมบูรณ์ 100% แน่นอนครับผมไม่มีปัญหาใดๆแน่นอนเรือนไมล์นะครับโชว์อยู่ที่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับคันนี้ครบมากๆเลยสำหรับทุกท่านนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับผมทาง TOPCAR นะครับเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะครับ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับหรือสแกน QR code ตรงนี้นะครับหรือ Search Location นะครับ TOPCAR888 ใน Google Map ของท่านได้เลยครับผมโอเคครับและฝากแพลตฟอร์ม YouTube หรือ Facebook นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งติดตามใน YouTube นะครับผมฝากให้ติดตามใน Facebook นะครับจะได้รถที่ไวกว่านะครับและอัปเดตสต็อกอยู่ตลอดเวลานะครับ Facebook ของเราชื่อ Top Car และ YouTube ของเราก็ชื่อ Top Car เหมือนกันครับผมโอเคครับย้ำอีกครั้งครับ BMW X5M Power คันนี้เป็นตัว LCI นะครับโฉมสุดท้ายเลยเป็นจอทัชสกรีนเรือนไมล์อยู่ที่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับในราคาเพียง 5,490,000 บาทครับผมและยังไม่พอนะครับก่อนส่งมอบรถนะครับขัดสีเคลือบแก้วให้อีกทีด้วยนะครับคันนี้ติดฟิล์มไปโซลาร์การ์ดรอบคันแล้วนะครับตัวรถเนี่ยเคลือบแก้วไปแล้วแต่เราเคลือบให้ลูกค้าได้อีกเลยครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับ